You are hearing what we share on Soundmary Book T U สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ท่านกำลังรับฟัง Soundmary Book TU กับหัวข้อ Happy Pocky Day ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นี้จะไม่ได้พูดถึงอาหารหรือว่าขนมนะคะ แต่จะมาพูดถึงพฤติกรรมการกินแทน ในปัจจุบันนะคะ ถึงแม้จะมีการรณรงค์ให้หยุด body shaming หรือว่าการทำให้บุคคลอับอายในรูปร่างของตนเอง แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่ามันก็ยังคงมีการ body shaming เกิดขึ้นอยู่ในสังคม ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือว่าบนโซเชียลก็ตาม ทุกท่านเองก็คงจะเคยได้ยินหรือว่าได้เห็นผ่านตา หรือแม้แต่โดนกับตัวเองมาบ้างใช่ไหมคะ เวลาโดนทักว่าไปทำอะไรมา อ้วนขึ้นหรือเปล่า หรือว่ากินข้าวบ้างนะ อีกนิดก็ปลิวไปตามลมแล้ว ทั้งที่ในวันนั้นเราอาจจะแค่บวมเกลือหรือว่าป่วยหนักจนไม่ได้ทานข้าวเลยดูซีดเซียว ก็กลับโดนทักเรื่องรูปร่างก่อนเลยซะงั้น แต่ถ้าไม่เคยเจอกับตัวจริงๆ ให้ดูอย่างดาราไทยก็ได้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าพวกเขามักถูกตั้งคำถามกับรูปร่างอยู่เสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นอ้วนขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะเลย ผอมเกินไปนะ ผอมจนน่ากลัว อวบกว่านี้จะสวยมากเลย ชอบหุ่นเดิมมากกว่า แล้วก็ลองจินตนาการดูสิคะว่าขนาดเราโดนทักแบบนานๆทีเรายังจิตตกเลย และถ้าต้องเจอกับคำพูด body shaming อยู่ตลอด มันจะไม่ส่งผลต่อสุขภาพจิตเราจริงๆหรอ แน่นอนค่ะว่ามันไม่ใช่แค่เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นเท่านั้น แต่เสียงเหล่านั้นที่สะท้อนก้องอยู่ในหัวของเราก็มีอิทธิพลกับเรามากไม่แพ้กัน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสุขภาพจิตถึงส่งผลต่อการกินค่ะ เพราะงั้นวันนี้นะคะ บรรณารักษ์จะขอแนะนำหนังสือที่จะชวนทุกท่านเนี่ยไปหาคำตอบว่า ความหิวที่เรารู้สึก เพราะเราหิวจริงๆ หรือว่าเป็นเพราะเราเศร้ากันแน่ค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า I Ate It Again อยากกินแต่ไม่รู้ว่าหิวจริงหรือแค่เศร้า เขียนโดยคุณคิมยุนอา ผู้ให้คำปรึกษาด้านโรคพฤติกรรมการกินที่ผิดปกติ ซึ่งเคยต่อสู้กับโรคนี้มานานนับ หก ปี แปลไทยโดยคุณจารุพรรณ์ สีดาฐิติวัฒน์ คุณคิมยุนอานะคะ ก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยกังวลกับรูปร่างมากๆ ในช่วงที่เธอเป็นวัยรุ่น แล้วก็หักโหมกับการไดเอทมากๆ จนแทบจะไม่เคยกินเพราะมีความสุข เวลาที่เธอไปเที่ยวกับเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ก็จะสั่งอาหารเป็นมื้อๆ ส่วนเธอก็จะกินแค่แอปเปิ้ล มันหวาน นม เกาลัด อะไรประมาณนั้นค่ะ แต่พอเธอรู้สึกว่าตัวเองผอมลง มันกลับทำให้เธอทวีความรุนแรงในการไดเอทมากขึ้นไปอีก คุณคิมยุนอาตอนวัยรุ่นนะคะ แทบจะกลายเป็นคนเบื่ออาหาร แล้วก็มีอาการของโรคบูลิเมีย หรือว่าอาการล้วงคออ้วก ซึ่งตอนนั้นนะคะก็ฮิตในหมู่สาวๆจริงๆ แต่ในตอนนั้นไม่มีใครตระหนักเลยค่ะ ว่ามันคืออาการทางจิตชนิดหนึ่ง ในวันนี้นะคะที่เธอกลับมายืนหยัดเพื่อตัวเองได้เธออยากให้ทุกคนได้ลองถามตัวเองค่ะ ว่ากำลังจริงจังกับการลดน้ำหนักมากเกินไปหรือเปล่า โดยก่อนอื่นนะคะ ลองมาเช็คสัญญาณกันดูก่อน ว่าสิ่งที่เป็นนั้นคือการไดเอทจนรู้สึกหิว หรือว่ากำลังเป็นโรคเสพติดอาหารมาลองเช็คกันดูค่ะ หนึ่ง อยากกินอีกเรื่อยๆ ทั้งที่ท้องยังอิ่ม เช่น อยากกินของหวานระหว่างที่กินข้าวอยู่ หรือว่าดูรายการอาหารแล้วน้ำลายสอ สอง กินเข้าไปมากกว่าที่ตัวเองคิด ลองคิดทวนในหนึ่งมื้อดูนะคะ ว่ากินไปกี่อย่าง อย่างละเท่าไหร่ บางทีมันอาจจะมากกว่าที่คิดก็ได้ สาม ความรู้สึกอิ่มจนท้องจะแตกแต่ก็ยังกิน บ่อยครั้งนะคะ คนมักพูดว่ากินมากเกินไปแล้วนะ แต่ปัญหาที่แท้จริงคือผู้กินสามารถควบคุมและหยุดตัวเองในจุดที่อิ่มได้แล้วหรือเปล่า สี่ ตั้งกฎที่ดูเหมือนจะล้มเหลวอยู่เรื่อยๆ เช่น ห้ามกินแป้ง ห้ามแตะขนมปัง หรือว่าช็อกโกแลต ห้า เคยกินอยู่ดีๆก็รู้สึกผิดบ้างไหม หก กินแบบหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมถึงกิน เจ็ด เวลาจะกินต้องแอบคนอื่นกิน มาถามตัวเองแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่เนื้อหาภายในเล่มค่ะ โดยคุณคิมยุนอานะคะ จะเล่าถึงเคสตัวอย่างของพฤติกรรมที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตได้อย่างง่ายดาย และเราอาจไม่ทันรู้ตัว อย่างในบทแรกนะคะ ความสุขหลังเลิกงาน เธอเล่าว่ามีพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งนะคะ ที่อดทนมาตลอดทั้งวัน พร้อมกับคิดว่ามื้อเย็นจะกินอะไร เพราะความสุขของเธอคือการรอเวลาหลังเลิกงานไปหาของกินอร่อยๆ หรืออย่างในบทที่สองนะคะ ก็ไม่ได้กินเยอะ แต่ทำไมอ้วนขึ้น คงเป็นคำถามที่อาจจะอยู่ในใจหลายๆคนนะคะ คำตอบก็คือ ความหมายของคำว่ากินเยอะที่แท้จริงคืออะไร เพราะสภาพแวดล้อมมีผลต่อการกินค่ะ อย่างถ้าอยู่ในครอบครัวที่มีพี่มีน้อง และต้องแย่งกันกิน เราอาจจะรู้สึกว่าเรากินน้อย เพราะกินไม่ทันคนในบ้าน แต่จริงๆแล้วนะคะ ปริมาณนั้นอาจจะเยอะกว่าคนที่อยู่อีกบ้านก็ได้ค่ะ เป็นไงคะ ฟังดูแล้วเป็นเรื่องราวทางจิตวิทยาการกินที่น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ หากสนใจจะอ่านนะคะ ก็มายืมอ่านกันได้เลยนะคะ หนังสือชื่อเรื่องว่า I ate it again อยากกินแต่ไม่รู้ว่าหิวจริงหรือว่าแค่เศร้า เขียนโดย คุณคิมยุนอา แปลโดย คุณจารุพรรณ์ สีดาฐิติวัฒน์ เลขหมู่ ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งเจ็ดห้า คอควาย หกสี่สาม สองห้าหกห้า พร้อมให้บริการแล้วที่หอสมุดปรีดีพนมยงค์ที่ท่าพระจันทร์ และห้องสมุดนงเยาว์ชัยเสรีที่รังสิต รวมไปถึงห้องสมุดบุญชูตรีทองที่ลำปาง หรือว่าจะใช้บริการ Book Delivery ยืมหนังสือข้ามวิทยาเขตได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ สวัสดีค่ะ